คงไม่มีใครคิดหรอกว่าชุมชนที่เงียบสงบแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ มันจะมีคาเฟ่ที่สวยและน่าสนใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ครับแล้วตอนนี้เราจะไปที่สิริเมืองพร้าวมาดูว่ามันจะเหมือนที่ผมได้ดูในรีวิวหรือเปล่านะครับมันมี หลายๆอย่างให้เราต้องดูนะฮะ ด้วยราคาเขาด้วยทุกอย่าง เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร ดูดิมีโซนที่ให้เด็กได้ทำกิจกรรมวาดรูป วาดรูประบายสีศิลปะ นี่คือสิริเมืองพร้าวว้าว โอ้ผมว่า ใครมาต้องมาแวะนะ โอ้ คือร่มรื่นมากเลยครับผมบอกเลย ร่มรื่น ใช้ได้เลย มีโซนน้ำตกด้วย ก็ดูมีโซนน้ำตกด้วย
พ่อดูในน้ำไม่มีอะไรเลย ไม่มีปลาด้วย
เออ พิพิธภัณฑ์ตัวเมืองอะไรตรงนู้นอ่ะ
ไหนอะพ่อห้องน้ำอะ
ไป เดินไปดูตรงนู้นดินี่เป็นเป็นจุดสั่งอาหารเขานะเดี๋ยวเราไปดูอาหารเขานะ
นี่ไงเนี่ย ตรงนี้เลย
ดูดิขนมขนมอะดังโงดังเหอะ เยอะแยะเลย เออ อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นพร้อม สิริเมืองพร้าวเขานั่งกันตรงนี้ นี่ โอ้ยมันร่มรื่นจริงเว้ยข้างหลังเป็น ข้างหลังเป็นไร่กุหลาบ ไร่กุหลาบไปเทคเตอร์ไปดูเราไปดูไร่ไร่กุหลาบไปเตอร์ไปเดี๋ยวฝนจะตกละ อ๋อฝนตกแล้ว เราก็จะเดินมาที่สวนกุหลาบนะครับ ไร่กุหลาบนะครับ เห็นไหม สิริการ์เด้นโอ้โห เป็นสวนกุหลาบนะตอนนี้ผมเดินมาเนี่ยฝนตกนะ โดนที่ผิวหนังผมเลยนะฮะ ฝนตกผมถ่ายท่ามกลางสายฝนแล้วกันตอนนี้ เนี่ยดูดิ ดูวิวดิ โอ้ ว้าว เป็นไง สวยไหม เออ นี่อยู่อำเภอพร้าวนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ จะว่าเล็กๆก็ไม่ใช่ละ คาเฟ่ใหญ่เลยนะครับ นอกจากเขาจะทำคาเฟ่แล้วนะครับ ก็ดอกกุหลาบพวกนี้เขายังตัดตัดไปขายด้วยนะครับเนี่ย เออเขาก็ทำเป็น เป็นแหล่งรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ของคนที่ชอบ ชอบปลูกนั่นปลูกนี่นะครับ ให้มันได้รายได้เนาะ แล้วก็เป็นเชิงท่องเที่ยวด้วยครับ กุหลาบนี่เป็นตัดขายครับพี่
เออก็เป็นดอกทำ
โอ้ยทำเป็นแยมแยมกุหลาบอะครับ
ที่ขายเนาะขายหลัก
อ๋อ ผลผลิตภัณฑ์จากกุหลาบนี่มีอย่างครับ มีแยมแล้วมีอย่างแหม ชา
ชาแล้วก็ทำแบบผสมขนมอย่างแบบ
ผสมขนมตัว โอ้ ผมนึกว่าเป็นขายดอกเป็นขายเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ขนมเป็นแยมเป็นอะไรเนาะ
มันจะมีโซนโซนอยู่ สำหรับกุหลาบนี้ฮะจะมี
อ๋อ ครับ
วัดตรงร้านอาหาร
อ๋อผมนึกว่าขายดอกเป็นว่าเป็นเป็นทำเป็นของเปิดคนเดียวเลย
ถ้าแล้วแต่เป็นมันมี
อันนี้ใส่ปุ๋ยอย่างครับเนี่ย ปุ๋ยที่มันใส่
มาใส่ใส่ปุ๋ยแบบ ออร์แกนิกอ่ะ
ออร์แกนิกอ๋อ
ถ้าถ้าถ้าใส่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ออร์แกนิกของแต้
เมินๆก็จะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย
อ่า คุณประมวลครับ อ่า ในความคิดของคุณ คุณคิดว่า ดอกกุหลาบพวกนี้เนี่ย เขาปลูกเพื่ออะไรครับ
อ่า เขาไม่ได้ปลูกขายในวันวาเลนไทน์นะครับ อันนี้เขาปลูกเพื่อสำหรับ
ไม่เกี่ยวว่าเล่นท้ายเพื่อ
แปรรูป
อ่า เป็นอะไรครับ
ทำชากุหลาบ
นี่
เค้กกุหลาบ
อุ้ย
กาแฟกุหลาบ
เฮ้ย
แป้งกุหลาบ
เฮ้ย
แล้วก็โมจิแม่กุหลาบ
เฮ้ย
คุณเข้าใจไหมครับ
พี่ ก็แรกอะผมนึกว่าพี่จะบอกว่าเออเป็นจะตัดไปขายเป็นดอกก็แรกในความความคิดความคิดผมนะก็แรกอะผมเดินมาผมก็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 บอกว่าเออเป็นจะตัดดอกไปขาย
ไม่ใช่ครับ
แต่ผมไปถามอีลุงนั่นน่ะ อีลุงนั่นบอกว่าน่ะเออทำเหมือนที่พี่ว่าเนี่ยเออ
เขาทำ
เฮ้ยเขาคือกูรูจริงเว้ย กูรูของแต้ว่ะ
คือ คือ คืออันนี้คือเขาทำแบบเป็นโคกหนองนานะครับ แต่ว่าเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว
อ๋อ
คุณสังเกตนะครับว่า
อ๋อ อ่าอ่า
เป้าหมายเขาคือปลูกกุหลาบ ให้คนมาเที่ยวได้
อ่าอ่า เชิญท่องเที่ยวด้วย
แล้วเอาไปแปรรูปได้
อ่า
เข้าใจไหมในการทำของเขาเนี่ยก็ต้องใช้ต้นทุนสูงด้วยนะครับ
ต้องมีตังค์อ่ะเออ
ไม่ใช่ว่า คืออยู่ดีๆตาสีตาสาเข้ามาทำอย่างเงี้ย สองสองสามปีแรก คุณถามว่าสองสามปีแรกเนี่ย
เออ
กว่าที่คนจะรู้จักเนี่ย คุณต้องใช้เงินไปเท่าไหร่เห็นนะ
เออ
ถ้าคุณเดินเข้ามาเนี่ยเขาเกือบทำเกือบ มีที่อ่านหนังสือนะ มีบ้านพักนะ
เออ
มีร้านกาแฟนะ มีคาเฟ่ให้กินนะ
เออ
และอีกอย่างหนึ่ง ตรงมุมตรงนี้ผมจะให้ดูว่าตรงมุมตรงเนี้ยที่หลังคาสังกะสีเนี่ยครับ
อ่าคือ
อันนี้คือออฟฟิศเขาเขามีเสมียนทำบัญชีอะไรเรียบร้อยตรงนี้
อ๋อ โอ้โหใหญ่นะเนี่ย
อ่า
บัจใจร้านกาแฟแบบน้อยๆบัจใจนะนี่บัจใจละ
คือคือตรงนี้คือเขาปลูกคือเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เก็บผลผลิตตรงนี้ด้วยคือเขาอาจจะมี partner ข้างนอกคือชาวบ้านแถวเนี้ย
อ่า
อาจจะปลูกกุหลาบเพื่อส่งมาให้เขาที่จะทำเป็นชากุหลาบถามว่าเฉพาะแค่เนี้ย มันไม่พอกับ
ไม่พอ
ค่าใช้จ่ายในนี้หรอกเชื่อผม
แล้วก็ตะกี้ตะกี้ผมถามนะ เขาทำแบบออร์แกนิกเลยนะเขาไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะ
อืม
เขาใช้ปุ๋ยคอก เออปุ๋ยคอกหมดเลยก็ทำในสิ่งที่มันยากๆหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราลองชิมดูแต่ราคาอาหารอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่า ผมดูในเมนูนะมันถูกหมดเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปชิมว่าอร่อยไหม นี่
เปียผสมกุหลาบนะครับเนี่ยสังเกตสี
อ๋อเปรี้ยผสมกุหลาบเป็นสีแดงเลย
ครับผม
แล้วได้กินกุหลาบไว้ด้วยอ่ะ
ออกหวานนิด ผมบอกเลย
อืมจะมาลำเลย
อืมอันนี้นะครับขนมปังไส้ลูกเกด
มีกุหลาบอ่ะ
ขนมปังอันนี้คือขนมปังไส้ลูกเกด
เฮ้ยหอมกุหลาบนี่ว่า
ปังปังนี่นิ่มนะครับ อืม
เฮ้ยอันนี้หอมกุหลาบเว้ย
อืม
เนี่ย
หลังจากที่เราชิมนี่ นี่ครับอ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเตรียมได้เลยครับ เตรียมรอเลย
รอดู
เตรียมตังรอเลยครับอ่า
อ่ะมาแล้วอันนี้อะไรเป็นชุดขันโตก
อ่าเซตนี้คือ ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ให้เลือกให้เลือกสามอย่างก็คือมีน้ำพริกหนึ่งอย่างเนาะ มีหมูแล้วแต่ว่าเลือกซี่โครงว่าอะไร
อันนี้อันนี้เป็นจมูกเนี่ยอันนี้เป็นอ่าชิ้นแห้ง
อ่ามัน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 อยู่ที่ว่าเราเลือกว่าเลือกอะไร
อืม
จะมีผักกาดอันนี้ผมจะชิมก่อนว่า
อืมเป็นไง
กินแตงก่อน
อ่าเฟรนช์ฟรายไม่เห็นมาเลย
เอาก็รอไม่เป็นเหรอ
อันนี้อร่อยว่ะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้ ต้องชิมนี้ อื
ตอนหนึ่งเนี่ยเอา
ม
ก่อน ย่าเยอะอย่างกันสักอย่าง
น้ำตาจะไหล เหมือนกับแม่ผมทำเลยครับพ่ออร่อยเหมือนแม่ผมทำเลย
แต่ละอย่าง
น้องไปยกเก้าอี้หันมาอ่านหรอ
บดจะชมก็ชมแตะชมว่า
น้อง
เอ้า จิ้นแห้งนี่หนุ่มเลย เนาะ
หมูหมูแห้งอ่ะอ๋อหมูหมูเกลือ
หมูอะ
อืม
หมู
ผมก็ว่าจิ้นแห้งมันหนุ่มหมู
นี่นะ
กินกุหลาบครับกินอันนี้โชว์นี่นี่นี่กุหลาบใหญ่นี่ กินได้ก่อน โอ้โหนี่ครับกุหลาบที่อยู่ด้านหลังนั่นนะฮะ
ไข่เจียวดอกไม้
อ๋อ
ข้าวไข่เจียวดอกไม้ผมอยากดูจานนี้
ประเดี๋ยวพี่แปลงข้าวไข่เจียวใบกล้วยให้กินนะ
แป๊บหนึ่งค่ะ อืม
โอ้ข้าวไข่เจียวดอกไม้
อุ้ยนี่มันไม่ได้เหมือนที่ตุ๋ยทำนะ อร่อยมากเลย
เหรอ จริงเหรอต้องชิมแล้วอย่างเงี้ย อันนี้อะไรกุ๊กแกงกะหรี่
เตอร์เนี่ยข้าวไข่เจียวว่ะลูกมา
แกงกะหรี่
แล้วผมขอกินอันนี้หน่อย
โอ้เฮกเตอร์ข้าวยำไก่กรอบใช่ไหมรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งของเตอร์แป๊บ
อ่ะมาแล้วอันนี้ ที่ผมดูในรีวิวนะอันเนี้ยเนี่ยผมจะมากินอันนี้แหละเนี่ย
มาวาง
อันที่มันฟันฟันฝานอยู่เนี่ยโอ้แล้วมันเหมือนในรูปจริงเลยเว้ย
ได้ได้ได้
เนี่ยมันเหมือนในรูปที่ผมดูเลยอ่ะ
อ๋อ
ตกตา โอ้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
นี่นี่ช้อนไม่นี่เลย
คือถ่ายรูปลงไปอย่างใดเหมือนเลยอ่ะ
เก็บเก็บเลยก็ได้เนาะ
เอาเก็บเลยก็ได้
เหมือนเลยอ่ะ
เยอะ
อันนี้คือ
เยอะไป
สั่งมาลองทุกเมนูเกือบเกือบละ
ตอนหิวมาก็
กระดูกคุณเตรียมตัวไปล้างถ้วยเผื่อตังค์ไม่พอแถวนี้มีตู้
คือ
เอ ที เอ็ม ใกล้ๆครับ
โอ้ยมันยุคไหนแล้วตัวมัว
โอ้โทส
ก็สแกนจ่ายมาละ
อันนี้ผมยังกินไม่หมดเลยนะอันเนี้ยบะหมี่ บะหมี่นี่ก็ยังกินไม่หมดเลยอันนี้มาใหม่อีกอะ
เหลือโทษเหลืออีกหนึ่งโทษนะเหลือโทษกุหลาบ
ช้อนไม่มีนะ
พี่ดูข้าวฝานดิแล้วดู
คนเนี่ยคนนะลอง
เอากินเลยกินเลย
เขาเนื้อเนื้อเนื้อมันยังไม่เศร้าเลยนะเนี่ย
น่าจะไม่เศร้าใช่ไหม
เนื้อยังไม่เศร้า
เต้านี่ว่ะ
ยังไม่
ไอ้กูต้องโอ้อะไร เนื้อยังไม่หม่นเลยนะครับมันยังใสต้องน้องนะครับ
ไม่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 ใช่ครับ
เออเอาเลย
เนื้อเนื้อยังไม่โศกเลยครับ
ยังไม่โศก
จ้าก่อน
<laughs> ไปไก่ละกูแบบโศกกัน โศกเศร้าใช่ไหม
มานั่งมานั่งนี่นั่ง
คือดิ
อ่า
นั่งเลยลูก
เมื่อกี้ลุงเปงเขาลองกินนี่เดี๋ยวผมจะลองกินดอกไม้นี่ดูว่ากินได้ไหมนะ เราจะลองกินดอกไม้นี่ดูนะ
ดึงออกเลย
ผมจะกินดอกไม้นี่กับ กับแอปเปิล
ไม่ออก
คือขยับตูดออกมาเห็นหน่อยเนาะ
อืมแอปเปิลกับดอกกุหลาบเขาถามว่า
อ๋อมันขยับให้ล่ะ
ถ้าเราอยู่ลำพูนน่ะเราจะกล้าสั่งอย่างนี้ไหมเนี่ยเป็นโทษเป็นโทษเงี้ย
ไม่ไม่
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบอันนี้เท่าไหร่นะพี่
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
ไม่ปัญหา
ก็เลยสั่งมาเยอะ
เอาล่ะผมจะพามาดูโซนเด็กๆนะครับนี่ลูกผมก็จะมาดูห้องเรียนสิริ ไปดูเขาระบายสีวาดรูป create มากเลยนะเนี่ย
เออพ่อดูนี่
เนี่ย
พ่อดูนี่
โอ้
โคตรสวยเลยอันเนี้ย
เหรอไปเรื่องเราไปทำดูสักอันหนึ่งไหนๆเราก็มาละ
มันเป็นสีช็อกอ่ะ
ดูดิอ่ะ ไป แล้วเราแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างลงชื่อก่อนไหมต้องลงชื่อก่อนไหมครับ ไปลงชื่อก่อนไป มีค่าใช้จ่ายยังไงครับเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายอ่ะลงชื่อเขียนเขียนเขียน
ลงตัวได้ก่อนเนี่ย
ลงเลยเอาเนี่ย ลง เชิญลงทะเบียนรับอุปกรณ์ศิลปะนี่คือมุมฟรีเลยนะ โอ้โหสุดยอดอะ ธนาคารของเล่น นี่ไง น้องอะไร อ่าเขียนไปเจ้าเขียนไปแล้วเดี๋ยวเขาจะให้มาวาดรูปอะไรกันตรงนี้ เขามีสีอะไรให้ด้วยเห็นไหม
จะบอกเลยต้นถ้าจะวาดรูปได้สวยที่สุด
วาดเล่นอิสระเราจะวาดรูปอะไรกัน
สกิปปี้ ดีนกยูหลาเหรอ
อ๋อนี่ไงมีระบายสีเทนเลอร์ก็จะระบายสีก็เอาตรงนี้แหละไประบายสีเห็นไหม
ก็วาดรูป
เนี่ยมีเห็นไหมมีมุมที่ให้ เด็กๆระบายสีได้เลยเนี่ย ว้าว
ถอดเท้า
แจ๋วเลยนั่งเลย
เดี๋ยวแหววกำลังปักป้า
ระหว่างนี้ก็ดูมาร์ค
โอเค
โอ้มีที่นั่งด้านบนด้วยนะเนี่ยนั่งด้านบนเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
นั่งเนี่ยนะ
ดาวด้วย
เอาเลยเอาเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะออกมานะ แล้วมาดูว่าวาดรูปอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวตอนนี้พ่อไปกินต่อก่อน นะโอเคนะเทเลอร์นะ โอเคอาเตอร์โอเคนะ และก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับแล้วนะฮะตอนนี้เจ้าสองแสบยังวาดรูประบายสีไม่เสร็จเลยนะครับแต่ยังไงก็ต้องนำส่งก่อนแล้วฮะ รูปที่น้องๆวาดนะครับทางคาเฟ่จะเก็บไว้นำแสดงเป็นการโชว์ผลงานของน้องๆให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนคาเฟ่ได้ชมผลงานกันครับ